สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ทำกับข้าวกันครับนี่ กับลูกตอกสายล่าครับผม หาไว้ทำกับข้าวก็ได้กินคือเก่าครับผม กับข้าวมื้อนี้ก็ประหยัดเงินไปอีกนะครับ ไม่เสียเงินซื้อสักบาทนะครับผม มื้อนี้ นี่ครับผม ผักก็ปลูกเองนะครับ เก็บตามรั้วครับผม มะเขือด้วย นี่ครับผม ผลงานลูกตอกสายล่า ไว้หากับข้าวกันนะครับ นี่ทำเมนูแกงครับผม แซ่บๆครับผม ตอนเช้าๆครับผม หากินคือเก่าครับ เวลาก็ได้กิน ประหยัด ประหยัดเงินซื้อกับข้าวไปได้หนึ่งมื้อครับผม ท่านไหนออกไปล่าก็นี่ครับผม เอามาทำกับข้าวกันครับผม ไม่ได้ยิงเพื่อความสนุกนะครับ เอาไว้มาทำกับข้าวไว้กินกัน แซ่บๆครับผม โอเค แล้วเจอกัน ท่านไหนสนใจลูกตอกก็ทักกันเข้ามาได้ครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทาง <coughs> ตอก 16 แกน 18 แกนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ